อืม
นี่ไงดูดิ
นั่นไงดิเก้าอี้มันหมุนมันล้ม
ชัดเจนเห็นไหม โดนเลย เห็นไหมเห็นนะ
เป็นไงแอป
เฮ้ย
เชื่อพี่ยัง
ผมวิดีโอ record ไปแล้ว
ลง
ผมวิดีโอ record ไปแล้ว มันผมจอดข้างนอกแล้วก็ขับยิงเลยเพื่อนมันน่ะไม่เนียน แทนที่เห็นแล้วก่อน ผม record วิดีโอไปแล้ว
อืม
ติรู้ทันเลยมันต้องมายิงเห็นนะ
เห็นไหมพี่เออพี่มั่นใจเลย
โอ้เพื่อนโปรเนียนๆหน่อยสิ
แม่งไล่เลยอ่ะ
ยิงก่อนเลยอะชุดพรางอะโอ้โปรไม่เนียนเลย
น่าเกลียดเกิน
วิดีโอ record ไปแล้วนะ record แต่ไกลด้วย
ไอ้เหี้ยที่นี่โปรชัดๆเลยแม่งขนาดนอนอยู่แม่งมายิงเลยไอ้เหี้ย
record <laughs> record ผม record วิดีโอไปแล้วตั้งนานแล้วผมรู้ว่าต้องมาหาตรงหาผมอะผมรู้แล้วผม
ใครดูอยู่มั่งวะ ใครที่ตายโดนมันยิงใครดูอยู่มั่งเนี่ย
record แล้วเดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวฝากพี่ส่งให้เมล ไอ้นี่ทีเมลท็อตทีที ผม record ไปแล้ว
ดูดิ ไม่เนียนเลยเหี้ย
โด โด
ขับมายิงเลยอ่ะ
ตัวหนึ่ง
เบอร์สี่มันยิงอย่างเยอะเลย
12ตัว
12 ตัว
6 ตัว
1 2
3 6 ตัว
โอ้โห
8ตัว โอ้โหรวมกันนี่แบบกี่คิววะเนี่ย20กว่าคิว ใช่ไหมเนี่ย
ครึ่งแมตช์ไอ้เหี้ย
คนแถมคนทั้งนั้นด้วยนะ เนี่ย 12บวก6บวก6บวก8
อืม 6 8
โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้อง
3 2
ไม่
16
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
20 3 2
ไม่ต้องทำฟอร์มหาหรอกรู้อยู่ตำแหน่งตรงไหนอะรู้ไม่ต้องทำฟอร์มวนหาหรอก
เออ
เพราะยิงเหมือนผมเลย
ทางบนทางบนไอ้เหี้ยทางบน
เออแกล้งวนแกล้งวนไม่เนีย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 นเล่าพลาดเล่า record ไม่ทันพลาดเล่า เต็มตัวเลย